สวัสดีครับ สวัสดีแฟน ผู้ติดตาม YouTube 62 คน วันนี้ผมมาแชร์ประสบการณ์นะที่ เล่นเสียพนันบอลนะ ย้อนไปประมาณน่าจะ ปี 59อ่ะ ตอนนั้น ผมมีเพื่อนอยู่คนหนึ่ง มัน ขึ้นมาเที่ยวที่กรุงเทพ ทีนี้มันบอกว่า พากูไปแทงบอลหน่อยอะไรแบบเนี้ย รู้จักไหมโต๊ะอะไรแบบเนี้ย แล้วพอดีมีเพื่อนที่บ้านตอนนั้นทำโต๊ะบอลอยู่ มันเป็นเด็กนะ เด็กรับจ้างแบบนั่งรับโพยบอลอะไรแบบเนี้ย ทีนี้ ผมก็พามันไป พาไปปุ๊บ ก็ ไปยืนดูมัน ผมไม่เคยเล่นเลยนะ เล่นพวก พนันพวกนี้ที่จริงอ่ะ เล่นก็พวกไฮโลมีบ้างแบบ เล่นไพ่อะไรแบบนี้นานๆที ทีนี้ไปถึงผมก็ไปยืนดู ดูแล้วก็แบบถามมันว่า เขาเล่นยังไงวะอะไรแบบเนี้ย มันก็บอกว่า ถ้าเล่นตัวเดียวอะไรแบบเนี้ยก็ได้ ไอ้ตัวเดียวผมพอเข้าใจนะ แต่ว่า ถ้าเป็นสเต็ปอะนะ ไม่เข้าใจเลยว่า 5 ตัว 6 ตัว 6 คู่อะไรแบบเนี้ย 7 คู่ ก็เลยถามมัน มันก็สอนอะไรแบบเนี้ยว่า ถ้า 2 ตัวก็ แบบ มันมีราคา 1.7 2.0 อะไรแบบเนี้ย มันมีโอ้ซับซ้อน ก็เลย <coughs> ยืนดูยืนศึกษากับมันนะ แบบลงทุนแค่100เดียวได้ 2-3 พันอะไรแบบเนี้ยเล่น4คู่5คู่อะไรแบบเนี้ยก็เลย มันได้เยอะดี พอมันได้เยอะดีผมก็เลย ลองดูดิเล่นเล่น ทีนี้ เล่น วันแรกเลยคืนแรก เล่นไป4ตัว <laughs> เข้าเฉยเลย ได้น่าจะ 2,000 กว่าบาทนี่แหละ ทีนี้มันได้เยอะดี แบบมันเงินมันล่อตาล่อใจนะเราลงทุนน้อย ทีนี้ วันที่2รุ่งเช้าก็ไปเล่นอีก พามันไปอีก พาไปปุ๊บ ไปเล่น ได้อีก <laughs> ได้แบบ วันที่สองได้อะนะเออก็เลยเออว่ามันดี แม่งทำงานเหนื่อยแทบตายมาเล่น <laughs> พนันบอล เล่นการพนันเนี่ยมันได้ง่ายดี ก็เลยพอวันที่สาม ก็ไปอีก เสีย วันที่สามมาเสีย คือ เดือนแรกคือได้ แบบได้เยอะเออได้เป็นหมื่นอะแต่ว่า เออเงินมันได้มาเราก็ต้องเอา เราก็จ่ายอะเออ ได้มาเราก็ใช้จ่ายอะไรแบบเนี้ย จน เดือนแรกยังไม่เป็นไร พอเดือนที่สอง เริ่มแล้ว <laughs> เริ่มเริ่มเสีย เดือนที่สองก็เสีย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  แบบติด มากเลยตอนนั้นแบบ พอเล่นมันมีช่วงค่ำใช่ไหมบอลอะ ช่วงค่ำ แล้วพอช่วงค่ำ มันตายหมด ช่วงดึก ก็ต้องขับรถมอไซค์ไปอีกขับมอไซค์ไปสี่ห้าทุ่ม จนไปแทงอะเออเพราะว่าตอนค่ำอะมันตายหมดแล้วบอลอะมันเสียหมดแล้วก็เลยไปเล่นใหม่ ทีนี้ ทำอยู่แบบเนี้ย นานอะสี่สามสี่เดือนห้าเดือนอะ แล้วจน บัตรเครดิตนะผมสมัครบัตรเครดิตไว้สองใบ วงเงินน่าจะ80,000นะผมเอามาเล่นเสียหมดเลย กดเอามาเล่น แทงบอลหมด ทีนี้ พอสี่ห้าเดือนหมด แบบเครียดมาก ตอนนั้น คืองานการก็แบบไม่ทำอะคือทำนั่นแหละแต่ว่าแบบไปสายอะไรแบบนี้ พอ หมดไอ้บัตรเครดิตใช่ไหม เงิน เงินเดือนอะไรแบบเนี้ยก็มาเล่นหมดอะ คือเล่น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 จน แบบข้าวไม่ค่อยกินอะเออ เล่นแบบเล่น เอามาเล่นหมด จน แบบ เครียดแบบนอนร้องทุกคืนเลยอะไรแบบเนี้ย จนทีนี้แบบ แต่ผมอยู่กับแฟนนะคือแฟนผมก็อยู่แบบไม่ไปไหนไม่ทิ้งอะไรแบบเนี้ย แบบต้องเอาเงินแฟนใช้แบบมีอยู่ร้อยหนึ่งก็เอาไปกินข้าวอะไรแบบนี้แต่เงินผมอะผมเอามาเล่นหมด <laughs> คือเงินเดือนผมผมเอามาเล่นหมดเลย แบบโคตรสุดยอดเลยเออ ทีนี้ เล่นไปก็ สักประมาณ สองปีน่าจะปีกว่าสองปีได้แหละผมก็เล่นมาแบบนี้เรื่อยๆเล่นเล่นเล่นมาจน ไปมีบัตรเครดิตอีกสองใบ50,000ก็กดเหมือนเดิม สูตรเดิม เอาแทงหมด ทีนี้ จน เครียดแบบ นอนร้องเกือบทุกคืนอ่ะจน เริ่มคิดว่ามันไม่ดีแล้ว ผมก็เลย เลิก ตั้งแต่น่าจะปี 61เนี่ยประมาณ2 ปีได้ ก็เลิกแบบ ไม่เล่นละ มาตั้งใจแบบทำงานดีกว่า พอ เริ่มตั้งใจทำงานก็ชีวิตก็ดีขึ้นเรื่อยๆแบบพอไม่เล่นอะไรแบบนี้นะ ไม่เล่นการพนันชีวิตก็เริ่มดีขึ้น จน ตอนนี้นะปัจจุบัน ผ่านมาประมาณ4 ปีแล้ว ตอนนี้ผมมี เงินเก็บมีเงินเหลือกินแล้ว มีบ้านมีรถมีทุกอย่าง คือมัน ชีวิตมันพลิกเยอะ จนตอนนี้คือแบบสบายมีเงินเหลือเก็บเป็นแสนคือ มีเหลือเยอะแล้วตอนเนี้ย ก็ฝากแบบคนที่ยังเล่นอยู่ตอนเนี้ย ก็ลองแบบ เบาๆนิดนึงหรือเลิกถ้าเลิกได้ก็ดีเพราะว่ามันไม่ทำให้ใครรวยหรอกพวกพนันพวกเนี้ย มันมีแต่แบบแย่สุขภาพจิตแบบครอบครัวแบบคนรอบข้างคือมันเสียหมดอะเสียอานเสียการเสียทุกอย่าง ก็ ลองดูเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะครับ ตอนนี้ผมตั้งแต่ มาตั้งใจทำงานนั่นแหละบัตรเครดิตหนี้อะไรก็ผมก็เคลียร์หมด นั่นแหละ4 ปี มันก็เปลี่ยนไปเยอะชีวิต จากตอนนั้นคือแบบ เงิน100ก็แบบเอาไปเล่นหมดอ่ะคือ ไม่มีจะกินอ่ะ ตอนนี้คือแบบ สบายมากเลย นั่นแหละ ลองดู คนที่ยังเล่นอยู่ก็ลองเลิกดูครับ มันไม่ทำให้รวยหรอก โอเคไปแล้ว